ค่ะ
อ่า
อ่ะเห็นว่าตอนนี้ยังคุยอยู่กับพี่อาร์ตอยู
เอ่อเป็นยังไง
ก็คุยอยู่ปกติค่ะอืม
เออยังอยู่ในฐานะพี่น้องกันเหมือนเดิมไหมคะหรือว่า
มีพัฒนาคุยเยอะกว่า
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมคุยกันเป็นพี่น้องค่ะ
ทำไมมันดูเหมือนไม่ไม่ค่อยคืบเท่าไหร่เลยครับ
มีความไม่
เหมือนแบบยังไม่ค่อยเต็มปาก
ก็ ต่างฝ่ายโอ้ย <laughs> ต่างฝ่ายต่างทำงานค่ะน้องเกดก็ทำงานด้วยเรียนด้วยพี่อาร์ตก็ ละครเยอะเห็นว่าจะเปิดกล้องอีกสองเรื่องค่ะอืม
อืมอย่างล่าสุดเห็นพี่อาร์ตพูดว่าคุยกับสาวคนหนึ่งอยู่แต่เขาไม่บอกเราคิดว่าเป็นเราไหมคะ
หืม เอ้ยไม่ใช่หนูมั้ง
เออเราน้อยใจไหมที่เหมือนเออเขาเปิดตัวว่า
<laughs> อุ้ยไม่น้อยใจหรอกค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องอยู่แล้วเนาะแล้วก็ เออก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายค่ะอืม
มีจีบจีบไหมคะ
พี่อาร์ตเหรอคะ มัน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 ไม่ได้เชิงจีบอะค่ะเขาก็จะแบบเนี้ยแหละด้วยด้วยสไตล์ด้วยลุคของเขาอะเนาะอืม
ต้องมีได้คุยกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะนานๆทีจะคุยกันค่ะ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไร
ส่วนมากคุยกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะแบบเป็นเรื่องงานซะส่วนใหญ่ค่ะตอนนี้ก็มามีถามไทยสุขภาพกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเดี๋ยวนี้มีปรึกษาเรื่องส่วนตัวกันมากขึ้น
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวมากค่ะยังยังพอแบบเล่าให้พี่เขาฟังได้ปรึกษากันได้ค่ะ
มีคอยรับคอยส่งเราไหมหรือตามมาเฝ้าไหม
ไม่มีค่ะไม่ม
เอีอมีคนมาว่าเหมือนพี่อาร์ตเคยไปหาที่กอง
บึ่งมอเตอร์ไซค์ไป
เคยหาที่กองเหรอ
เออ
ไม่มีค่ะเอ้ยเอ้ยบึงมอเตอร์ไซค์ไม่มีกองอื่นหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่หนูหรือเปล่า
ไม่เคย
มีแบบตามไปเฝ้าตามไปเอาขนมไปให้อะไรอย่างงี้ที่กองมีบ้างไหมคะ
เออมีมี
ไม่มีค่ะไม่มีไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลยก็ก็ถ้าเจอกันก็ก็ส่วนมากก็จะเป็นตามงานหรือตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วงานนี้พี่อาร์ตจะตามมา
แต่ว่าจริงๆจริงๆแล้วงานนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นพี่อาร์ตนะคะ
เหรอจะ
เออ
เออแต่ว่าเห็นพี่เขาบอกว่าติดงานหนูก็เลยมาแทนนี่ไง
มาหา
เออไม่ได้บอกว่าหลบหน้าหรืออะไร
เฮ้ยไม่ไม่ก็ก็พี่หมูพี่หมูบอกว่าพี่อาร์ตติดงานก็เลยมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เอามาแทนมาแทน
เออความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือยังคุยกันเป็นพี่น้องเหมือนเดิม
ใช่ก็ได้คุยกันพี่เขาก็บอกว่าเออวันนี้ไม่ว่างเพราะว่าติดถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีนัดกินคงกินข้าวกันนอกรอบไหมครับ
ก็ก็มีมีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ไปกันสองคน
อืมเหมือนพี่
เออ
เหมือนพี่อาร์เองเขาจะเป็นเขาจะเป็นคนที่ชอบไม่ค่อยชอบเปิดสักเท่าไหร่เรากลัวเขาจะแบบมองว่าเราออกตัวแรงไหมคะ
<laughs> มีคนพ่วง เออไม่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวถ้าน้องเกรซคบใครก็ก็คือไม่ไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าเปิดออกไปเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เลือกที่จะปิดบังนะคะคบใครแล้วก็พูดไปตามความจริงมากกว่าค่ะ
อืม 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 เราเราตอนนี้กับพี่อาร์ตถือว่าเป็นคนเดียวเลยป่ะคะที่คุยอยู่
ก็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 ถือว่าเป็นเป็นเป็นพี่ชายในวงการที่ตอนนี้ก็สนิทมากที่สุดมีเรื่องอะไรก็คอยปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
เราโอเคกับสถานะตอนนี้ใช่ไหม
ก็ก็ดีกว่าค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่าค่ะอย่างอื่นก็ค่อยเป็นเรื่องของอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเขาจะเปิดตัวแฟนหรืออะไรอย่างงี้เราจะไม่น้อยใจไม่เสียใจไหม
หนูก็ ไม่น้อยใจน้อยใจทำไมเราก็ happy ก็ก็ยินดีกับกับกับความรักของเขากับที่เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม